สวัสดีค่ะ โรงเรียนวัดสิทธาราม ยินดีต้อนรับท่านคณะกรรมการประเมินคุณภาพการศึกษาภายนอกทุกท่าน โรงเรียนวัดสิทธาราม สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอ่างทอง เป็นโรงเรียนขนาดกลาง ตั้งอยู่หมู่ที่ สอง ตำบลสาวร้องไห้ อำเภอวิเศษชัยชาญ จังหวัดอ่างทอง บริหารงานโดยนางสาวดวงกมล จำปาทอง ผู้อำนวยการสถานศึกษา และมีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษารวมทั้งสิ้น สิบเอ็ด คน ครูอัตราจ้าง หนึ่ง คน ธุรการ หนึ่ง คน นักการภารโรง หนึ่ง คน รวม สิบสี่ คน เปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลปีที่ สอง ถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หก จำนวนนักเรียนตามข้อมูล ดี เอ็ม ซี ณ วันที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มีจำนวนนักเรียนทั้งสิ้น หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า คน ปรัชญาโรงเรียนวัดสิทธาราม สุทันโต วตะทเมถะ ฝึกตนดีแล้วจึงฝึกผู้อื่น อัตลักษณ์โรงเรียนวัดสิทธาราม เด็กดี มีวินัย ใฝ่คุณธรรม เอกลักษณ์โรงเรียนวัดสิทธาราม ยิ้มไหว้ทักทาย แต่งกายเรียบร้อย สีประจำโรงเรียนส้ม น้ำเงิน อักษรย่อของโรงเรียน สอเสือจุดทอธงจุด จากการศึกษาภายใต้วิสัยทัศน์โรงเรียนวัดสิทธาราม ภายในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสอง โรงเรียนวัดสิทธาราม มุ่งจัดการศึกษาให้ผู้เรียนเป็นคนดี มีคุณธรรมนำความรู้ บนพื้นฐานของความเป็นไทย ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง และมีทักษะในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด หลักฐานร่องรอยประกอบการประเมิน ระดับการศึกษาปฐมวัย มาตรฐานที่ หนึ่ง ผลลัพธ์คุณภาพของเด็กปฐมวัย เด็กเจริญเติบโตสมวัยมีน้ำหนักส่วนสูง และรูปร่างตามเกณฑ์มาตรฐานของกรมอนามัย ใช้กล้ามเนื้อได้อย่างเหมาะสมมีสุขนิสัยที่ดี สามารถเลือกรับประทานอาหารที่มีประโยชน์ บอกเล่าเรื่องราวได้ สามารถคิดและใช้เหตุผลในการแก้ปัญหา มีจินตนาการและมีความคิดสร้างสรรค์ทำกิจกรรมที่มอบหมายได้สำเร็จ มีพัฒนาการด้านภาษาและการสื่อสาร สามารถพูดตอบโต้และเล่าเรื่องราวได้ มีความสุขร่าเริงแจ่มใสเข้าใจความรู้สึกตนเองและคำนึงถึงความรู้สึกของผู้อื่น ปรับตัวเข้ากับสถานการณ์ได้อย่างเหมาะสม สามารถทำงานร่วมกับผู้อื่นได้ มีความเมตตารู้จักแบ่งปันและเห็นใจผู้อื่น ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน มาตรฐานที่ หนึ่ง ผลลัพธ์ของการเรียนรู้ ผู้เรียนมีสมรรถนะสำคัญตามหลักสูตร รู้จักแก้ปัญหาและปรับตัวสำหรับการเปลี่ยนแปลงผู้เรียน มีคุณลักษณะที่พึงประสงค์ มีจิตสำนึกที่ถูกต้องเกี่ยวกับการเมืองการปกครองในระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข มีคุณธรรม จริยธรรม มีความรับผิดชอบต่อตนเองและส่วนรวม อนุรักษ์ภูมิปัญญาท้องถิ่น ปฏิบัติต่อผู้อื่นด้วยความเคารพ มีทัศนคติที่ดีต่อการเรียนรู้ สามารถนำแผนการเรียนรู้สู่การปฏิบัติได้จริง มีผลงานชิ้นงานและสามารถนำผลงานไปพัฒนาตนเองได้ มาตรฐานที่ สอง การพัฒนาคุณภาพการบริหารจัดการสถานศึกษาของการศึกษาขั้นพื้นฐาน และการศึกษาปฐมวัย ผู้มีส่วนเกี่ยวข้องทุกฝ่ายทั้งภายในและภายนอก ร่วมกันกำหนดทบทวนวิสัยทัศน์ พันธกิจ และค่านิยมของสถานศึกษาให้สอดคล้องกับการเปลี่ยนแปลง และเหมาะสมกับบริบทของสถานศึกษา มีการวิเคราะห์สภาพปัจจุบัน จุดแข็ง จุดอ่อน อุปสรรค และโอกาสในการพัฒนาอย่างเป็นระบบ สถานศึกษามีนโยบาย ทิศทาง กลยุทธ์ และแผนงาน สอดคล้องกับวิสัยทัศน์และพันธกิจ นำผลการประเมินคุณภาพภายนอก มาเป็นส่วนหนึ่งในการพัฒนาและปรับปรุงอย่างต่อเนื่อง ผู้บริหารสถานศึกษามีภาวะผู้นำทางวิชาการ และบริหารจัดการ โดยหลักธรรมาภิบาล มีการดำเนินงานชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ พี แอล ซี สถานศึกษามีโครงการกิจกรรมที่เกี่ยวข้องกับการพัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษา ครูเข้ารับการอบรมประชุมศึกษาดูงาน เพื่อพัฒนาความรู้ทักษะวิชาชีพ ตามเป้าหมายที่สถานศึกษากำหนด และจัดทำรายงานผลการประเมินตนเองทุกปี สถานศึกษามีการนิเทศติดตาม ประเมินผลการปฏิบัติงาน และนำผลการนิเทศมาวิเคราะห์เพื่อวางแผนพัฒนาวิชาชีพอย่างเป็นระบบ สถานศึกษามีสื่อสนับสนุนการจัดประสบการณ์การเรียนรู้อย่างเพียงพอและปลอดภัย มีการตรวจสอบและประเมิน การใช้สื่ออุปกรณ์และเทคโนโลยี เพื่อการพัฒนาปรับปรุงอย่างต่อเนื่อง สถานศึกษามีการซักซ้อมแผนเผชิญเหตุ กรณีเกิดเหตุอัคคีภัยและการป้องกันอุบัติเหตุทางถนน ตามมาตรการป้องกันความเสี่ยง มีการจัดสรรงบประมาณและระดมทุนในการจัดหาและซ่อมบำรุงอาคารสถานที่ สภาพแวดล้อม จนมีความสมบูรณ์มั่นคงและปลอดภัยต่อผู้เรียน สถานศึกษามีการจัดสวัสดิการโภชนาการที่ดี มีสถานที่รับประทานอาหาร ห้องน้ำถูกสุขลักษณะ ห้องพยาบาล มีเวชภัณฑ์ที่ครบถ้วน มีบริการตรวจร่างกายจากโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพ ตำบลสาวร้องไห้ ตามโครงการส่งเสริมสุขภาพและป้องกันโรคติดต่อ โครงการอาหารกลางวัน มีการติดตามเฝ้าระวังป้องกันการเกิดอุบัติภัย มีมาตรการรักษาความปลอดภัย สถานศึกษามีระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียนอย่างเป็นระบบ รู้จักผู้เรียนเป็นรายบุคคล คัดกรองผู้เรียน ส่งเสริมป้องกันและแก้ปัญหา โดยมีการแลกเปลี่ยนข้อมูลกับผู้ปกครอง ผ่านกลุ่มไลน์ของแต่ละชั้นเรียน สถานศึกษาสร้างเครือข่ายการมีส่วนร่วมของผู้ปกครอง มาตรฐานที่ สาม การพัฒนาคุณภาพการจัดการเรียนรู้ของการศึกษาขั้นพื้นฐาน และการพัฒนาคุณภาพการจัดประสบการณ์เรียนรู้ของเด็กปฐมวัย สถานศึกษามีหลักสูตรสถานศึกษาขั้นพื้นฐานและหลักสูตรสถานศึกษาปฐมวัย มีผลการประเมินการใช้หลักสูตร และนำผลการประเมินหลักสูตรไปใช้ปรับปรุงหลักสูตร ครูจัดทำแผนการเรียนรู้ที่เสริมสร้างสมรรถนะ และคุณลักษณะที่พึงประสงค์ และทำบันทึกหลังการสอนทุกครั้ง สถานศึกษามีการจัดกิจกรรมพัฒนาคุณลักษณะที่พึงประสงค์ ที่เหมาะสมกับวัยจัดกิจกรรมการเรียนรู้ ที่เสริมสร้างสมรรถนะและคุณลักษณะที่พึงประสงค์ ครูจัดการเรียนการสอนที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ จัดประสบการณ์เรียนรู้ทั้งภายในและภายนอกห้องเรียน ครูประเมินพัฒนาการของเด็กอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง และนำผลการประเมินไปพัฒนาศักยภาพของเด็ก ครูวัดและประเมินผลการเรียนรู้ของผู้เรียน ด้วยวิธีการที่หลากหลายอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง ผลจากการดำเนินงานของผู้บริหาร คณะครูและบุคลากรทางการศึกษา ตลอดจนนักเรียนและผู้ปกครอง นำไปสู่คุณภาพของสถานศึกษาในทุกมิติ ได้แก่ มิติที่ หนึ่ง ด้านสถานศึกษา โรงเรียนได้รับรางวัลสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข ประเภทผลงานดีเด่นระดับเงิน ได้รับรางวัลบ้านวิทยาศาสตร์น้อยแห่งประเทศไทย ชนะเลิศโครงการประเมินคุณธรรมและความโปร่งใสในการดำเนินงานของสถานศึกษาออนไลน์ ไอ ที เอ Online มิติที่ สอง ด้านผู้บริหารสถานศึกษา ได้รับรางวัลเสมา ปปส ประเภทผลงานดีเด่น ระดับเงินโครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข ผลงานที่เป็นนวัตกรรม การปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice โครงการเสริมสร้างคุณธรรม จริยธรรม และธรรมาภิบาลในสถานศึกษา โครงการโรงเรียนสุจริต กิจกรรมถอดบทเรียน Best Practice ประเภท ผู้บริหารสถานศึกษา มิติที่ สาม ด้านครูและบุคลากรทางการศึกษา ครูผู้สอน ได้รับรางวัลครูดีศรีวิเศษชัยชาญ ได้รับยกย่องเชิดชูเกียรติ ตามโครงการโรงเรียนคุณธรรมสพฐ หมื่นคุรุชน คนคุณธรรม ได้รับรางวัลผลงานที่เป็นนวัตกรรมการปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice โครงการโรงเรียนสุจริต กิจกรรม ถอดบทเรียน Best Practice ประเภท ครู ระดับดีมาก มิติที่ สี่ ด้านผู้เรียน นักเรียนได้รับรางวัลเหรียญทอง ชนะเลิศอันดับที่ หนึ่ง การแข่งขันทำอาหารคาวหวานเพื่อสุขภาพเชิงธุรกิจ ชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ถึงหก การแข่งขันจิตรกรรมเทคนิคผสม Mixed Media ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ถึงหก ความสำเร็จที่เกิดขึ้น มิใช่ความสำเร็จของผู้ใดผู้หนึ่งเพียงเท่านั้น แต่เกิดจากความมุ่งมั่น ร่วมมือกันจากทั้งผู้บริหาร คณะครูและบุคลากรทางการศึกษา ตลอดจนผู้ปกครองและชุมชน ที่ได้ร่วมกันพัฒนานักเรียน ที่จะเป็นกำลังสำคัญของชุมชนและประเทศชาติของเราสืบไป